ชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ ไพ่ใบนี้ค่ะ เรื่องของการเงินที่เราสิ่งที่เราได้รับในช่วงนี้นะคะ นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเงิน เราค่อนข้างที่จะมีความกดดัน มีความตึงเครียดนะคะ แล้วก็อยากจะทำอะไรให้หลุดพ้นจากสิ่งที่เรานั้นกำลังเผชิญอยู่ค่ะ เราต้องพยายามมีความอดทนอดกลั้น และเราพยายามที่จะทำสิ่งนี้ให้ประสบความสำเร็จด้วยสภาวะของการบีบคั้นในหลาย ๆ อย่าง ตัวเราตอนนี้อยากจะบอกว่ามันจะมีความรู้สึกของการที่จะต้องฝ่าฟัน จะต้องสู้ จะต้องลุยในการที่เราจะทำสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราให้สร้างงานสร้างเงินให้กับตัวเราเป็นอย่างยิ่งนะคะ ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะแก้ไขสิ่งที่มันเกิดขึ้น เรื่องของสภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างร้อนแรง สภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้าง หงุดหงิดง่าย โมโหง่าย ตรงนี้จะเป็นสิ่งกระตุ้นในเรื่องของการเงินนั่นนี่ก็คือ ถ้าหากว่าคุณติดขัดในเรื่องของการเงินรู้สึกว่าจะต้องแบกรับจะต้องดิ้นรน ถ้าหากว่าคุณหาทางไม่ออกค่ะ สิ่งหนึ่งก็คือการที่เรานั้นระลึกนึกถึงคุณความดีของคุณพ่อคุณแม่เราครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ กลับไปกอดท่าน กลับไปกราบท่าน กลับไปขอพรจากท่านค่ะ หรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราดูแล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพรัก เปรียบเสมือนพ่อกับแม่เรา สิ่งนี้จะสามารถช่วยเราให้มีสติมากขึ้น จะทำให้เรานั้นใจเย็นมากขึ้น และเราจะได้พรอันวิเศษที่จะทำให้ทุกๆอย่างนั้นคลายตัวและสามารถผ่านพ้นอุปสรรคในเรื่องของการเงินไปได้ค่ะ เพราะถ้าหากว่าเรามีสติ ถ้าหากว่าเรานั้นมีที่เหนี่ยวจิตใจที่ดีแล้วแล้วก็ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น คุณจะสามารถฝ่าฟันและแก้ไขปัญหานั้น จะสู้กับปัญหานั้นต่างจะสู้กับปัญหาต่างๆไปได้ด้วยสติและความรัก ความมั่นใจที่ตัวเรานั้น ถ้ามีนั้นดีค่ะ แต่สิ่งหนึ่งก็คือเราเพียงแค่มีสติพร้อมกับ ความเชื่อมั่นในตัวเองไปพร้อมๆกันค่ะ สิ่งนี้จะทำให้ทุกอย่างนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งนี้จะทำให้เรื่องการเงินของคุณนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมกดหัวใจ คอมเมนต์ และเป็นกำลังใจให้กันนะคะ